ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับครับผมต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับก็คือ พามาเบิงหัวมันฟังเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับแล้วก็เกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับแปลงเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่คนละล็อกนะครับล็อกนี้จะ เป็นล็อกที่ลบเข้ามาข้างในนะครับปลูกอยู่สองสายพันธุ์นะครับล็อกนี้นะครับก็จะระยองสิบห้านะครับที่ผมตัดท่อนพันธุ์ออกไปแล้วนะครับแล้วก็เกษตรศาสตร์เบอร์ร้อยห้านะครับกำลังตัดท่อนพันธุ์เลยนะครับเพราะว่าจะขุดออกทั้งเบิดนะครับ ล็อกนี้จะปลูกที่หลังล็อกเกษตรศาสตร์หนึ่งอยู่นะครับประมาณสองอาทิตย์นะครับล็อกนี้ก็จะอยู่แปดเดือนเต็มนะครับแปดเดือนเต็มนะครับ แต่ว่า ล็อกนี้ก็จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับจะฉีดพ่นทางใบนะครับฉีดพ่นทางใบสามรอบนะครับแล้วก็รอบที่สี่ก็ศูนย์ศูนย์หกสิบ ผสมยาฆ่าหญ้าฉีดพ่นลงดินนะครับ เกษตรศาสตร์ร้อยห้านะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์เดียวกันกับเกษตรศาสตร์แปดสิบกับเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับก็คือเกษตรศาสตร์เจ็ดสิบห้ากับระยองสิบเอ็ดนะครับผม แต่ว่าความแตกต่างของเพิ่นก็จะเป็นมันต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นตรงแล้วก็การทนแรงถือว่าดีนะครับการทนแรงถือว่าดี แต่ว่าทนเน่านี่ก็ ถือว่าระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า สภาพแปลงก็ถือว่าน้ำขังโดนอีหลีนะครับแล้วก็ฝนตกมาต่อเนื่องนะครับแปลงนี้ก็เน่านะครับก็เน่าคือกันนะครับเน่าคือกันผมก็ขุดออกทางเบิดนะครับ แล้วก็มาตัดท่อนพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์นะครับ เกษตรศาสตร์เบอร์ร้อยห้านะครับเป็นมั่น สายแป้งนะครับเป็นมั่นสายแป้งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแต่ว่าพันธุ์นี้ก็จะบ่ท่านได้ขึ้นทะเบียนรับรองสายพันธุ์นะครับ ตัดพันธุ์ออกไปนะครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิงหัวนะครับมาเบิงหัวมันแล้วก็มาเบิงว่าเป็นอย่างผม ผมจะจังต้องขุดออกนะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับแปดเดือนเต็มนะครับน่าเสียดายนะครับผมว่าจะเอาไว้ให้มันถึงอายุขวบกว่าปีนะครับแต่ว่าก็เอาไว้บ่ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะตัดต้นพันธุ์ออกแล้วปล่อยเอา ต่อสองของเพิ่นนะครับต้นพันธุ์นะครับแต่ว่า เน่านะครับแต่ว่าเน่านะครับเพราะว่าสุดวิสัยอีหลีนะครับแปลงน้ำขังนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ผมตัดออกนะครับ เกษตรศาสตร์ร้อยห้ากับต้นใหญ่นะครับแตกต่างจากแปดศูนย์หลายเลยนะครับเพราะว่าต้นใหญ่ต้นตรงนะครับ นี่ครับ ใบบ่ทันได้ถิ่มหลายบันไดนะครับใบบ่ทันได้ถิ่มหลายบันไดเดี๋ยวมาเบิ่งหัวนะครับมาเบิ่งหัว นี่อายุแปดเดือนนะครับ นี่ครับผมได้ดึงขึ้นมาไปนะครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสภาพแปลงนะครับ นี่ครับ เป็นตมด้วยนะครับแล้วก็น้ำขังนะครับ นี่ครับหัวอายุแปดเดือน ความดกถือว่าใส่ได้นะครับความยาวความยาวได้นะครับความยาวได้ นะครับสีสีเปลือกหัวก็ ออกคล้ายๆกับ เอระยองสิบเอ็ดนะครับคล้ายๆกับระยองสิบเอ็ดนะครับเป็นลายหนังสางคือกันนะครับเป็นมันสายแป้งนะครับ ขนาดก็ใหญ่กว่า ปองกาแฟอยู่นะครับใหญ่กว่าปองกาแฟนะครับนี่ผมได้ถอนไว้แถวนึงนะครับที่ห่างเงานะครับ ปลูกระยะค่อนข้างห่างนะครับอยู่ที่แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับส่วนระยะร่องอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบเมตรสามสิบ ครับบ่ได้ไถเบิกนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับเอาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ห้องพื้นแล้วก็เอาอินทรีย์มาถมเงาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับหัว ก็จะ ได้เงานะครับได้เงาแล้วก็ได้ใหญ่อยู่นะครับได้ใหญ่ นะครับเพราะว่าปลูกระยะค่อนข้างห่างนะครับ นี่ครับ ความเน่ากับ เน่านะครับเริ่มเน่าแล้วนะครับเริ่มเน่าแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์ร้อยห้านะครับ ต้นพันธุ์กับบ่ต้องห่วงนะครับถ่วมหัวนะครับถ่วมหัว แปดเดือนนะครับ เกษตรศาสตร์เบอร์ร้อยห้านะครับนี่ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ระยองสิบห้านะครับระยองสิบห้าผมตัดท่อนพันธุ์ออกไปแล้วบางส่วนนะครับตัดท่อนพันธุ์ออกไปแล้วบางส่วนเพราะว่าตอนแรกว่าจะ ตัดท่อนพันธุ์แต่ว่าบ่ขุดนะครับแต่ว่าบ่ขุดนึกว่าเพิ่นจะบ่เน่านะครับ แต่ว่า <laughs> มาเบิ่งอีกรอบนึงเน่านะครับเน่าครับต้องขุดออกเบิดนะครับ นี่ครับต้นพันธุ์ของระยองสิบห้าก็ถือว่าเป็นมันทนแล้งอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับต้นใหญ่ต้นตรงนะครับแล้วก็ได้ท่อนพันธุ์ค่อนข้างที่จะหลายพอสมควรนะครับ ผมก็มาขุดไว้ สองสามเงานะครับสามเงานะครับเดี๋ยวมาเบิ่งหัวนะครับอันนี้เป็นโซนรางแปลงนะครับ เน่านะครับสรุปว่าเน่านะครับนี่ เน่า ความใหญ่ก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับอายุแปดเดือนนะครับ นี่ครับ ระยองสิบห้านะครับ ต้นกับหัวก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ สมต้นอยู่นะครับบ่ได้ขึ้นต้นได้อย่างใดนะครับ ครับ หัวของเพิ่น สีหัวคล้ายๆกับ รอยหานะครับสีหัวคล้ายๆกันทรงต้นก็คล้ายๆกันแต่ว่ารอยหาก็จะมีแตกงาเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นระยองสิบห้านะครับ หัว ม่นคือกันนะครับหัวม่น หัวบ่แหลมนะครับ มีขัวหัวคือกันกับรอยหานะครับคล้ายๆกันเลยนะครับโดยรวมแต่ว่าจะแตกต่างที่ยอดกับต้นนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ระยองสิบห้านะครับอายุแปดเดือนนะครับเป็นล็อกที่แยกออกมาจากแปลงใหญ่นะครับ ก็จะติด ติดสระฝั่งนี้นะครับว่าตอนแรกผมว่าน้ำบ่เต็มสระก็จะบ่เน่านะครับแต่ว่า ขังนะครับเพราะว่าเพิ่นฝนตกต่อเนื่องนะครับทั้งคืนนะครับเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนนะครับ ตกมาเรื่อยๆเพิ่นอาจจะระบายบ่ทันนะครับแล้วก็เป็นดินที่อมน้ำนะครับ ก็จะตัดท่อนพันธุ์ออกไว้แล้วก็ขุดทั้งเบิดเลยนะครับพร้อมกันนะครับ ครับผมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับหากพี่น้องท่านใดนะครับมีแปลงมันสำปะหลังที่แบบต่ำๆเป็นดินอมน้ำแบบของผมนะครับซุ่มเสี่ยงนะครับ อย่าเบิ่งแค่ใบนะครับอย่าเบิ่งแค่ใบแค่ยอดนะครับ ก็ให้ถอนเบิ่งเลยนะครับหมองใดที่สงสัยว่าอาจจะเน่านะครับมีน้ำท่วมขังนะครับให้ถอนเบิ่งเลยนะครับเพราะว่าจะได้รู้นะครับ ว่ามันสำปะหลังเน่าหรือบ่เน่านะครับถ้าเบิ่งจากลักษณะแค่ยอดแค่ใบนี่เบิ่งบ่ออกเลยนะครับ คล้ายๆแปลงของผมนะครับนี่ครับมาถอนเบิ่งจังรู้นะครับว่ามันสำปะหลังเน่านะครับก็ต้องขุดออกทั้งเบิดเลยนะครับของผมนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมนะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปเข้ามาได้นะครับหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-u-i Channel ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ